อีกเรื่องใหญ่ค่ะคุณผู้ชมก็คือบรรดาคนไทยที่ถูกหลอกลวงไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่ที่กัมพูชาโดยนายทุนใหญ่เนี่ยเป็นชาวจีนส่วนใหญ่คดีที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ
อ๋อ ครับ เออ ครับ
ล่าสุดได้รับการช่วยเหลือกลับมาแต่เรื่องมันเลยเถิดเลวร้ายกว่าเดิมแล้วนะคะฟังไว้ให้ดีๆอย่าโดนหลอกลวงหรือสมัครใจไปทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีกนะเพราะตอนนี้ไม่ใช่แค่ไปทำงานเป็น
เฮ้ยหมอช่วยหน่อยวะแม่งลากไปวะ
แม่งหนักชิบหายเลยวะ
บอยมึงเงียบ มึงอยู่นิ่งๆ บอยมึงเงียบ อยู่นิ่งๆ
หมอฝากไอ้นางนี่ด้วยนะ
ครับ
อ้าวเฮ้ย มึงจะไปไหนวะ มึงมานี่มึงจะไปไหน เฮ้ยหายไปไหนวะแม่งสวยอีกแล้ว
แม่งไปไหนวะ
ไปไหนแล้ววะ ให้กูเจอนะ
เฮ้ย
พี่ช่วยหนูด้วยค่ะพี่คะพี่ช่วยหนูด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีเวลาแล้วแล้วค่ะพี่ไปก่อนค่ะพี่ไปก่อนค่ะไม่มีเวลาแล้วค่ะ
โอเคโอเคโอเคค่ะโอเคค่ะ
โอ้ยหยุด หยุด
อื้อฮือ
คุณสลบเขาเจาะเลือดดูดเลือดออกไปเป็นถุงๆไม่รู้เอาไปทำอะไรไปขายหรือเปล่านะคะ
ครับ
และเตรียมผ่าตัดตัดอวัยวะไปขายกลายเป็นขบวนการค้ามนุษย์ที่โหดเหี้ยมมากคุณผู้ชม
ครับ
ไปฟังจากคนที่เพิ่งจะรอดชีวิตกลับมานะคะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานไปด้วยตัวเองเลยนะคะบินด่วนไปยังสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกที่สระแก้วเพื่อรับตัวเหยื่อแก๊งค้ามนุษย์ได้รับความช่วยเหลือกลับมาจากเมืองศรีหนุวิวกัมพูชาแปดคน
การค้ามนุษย์เกิดขึ้นได้รอบตัวเรา โดยใช้ความรักและความฝันของเรามาเป็นเหยื่อทำให้ตกหลุมพรางเป็นกระบวนการของการค้ามนุษย์ ดังนั้นเราจึงต้องรู้เท่าทันวิธีการล่อลวง ที่ทำให้เหยื่อติดกับดัก เพื่อป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากกระบวนการการค้ามนุษย์